สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่ ดี อาร์ เค Beauty Clinic ที่เอกมัยซอยสามนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณหมอกลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะคะ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคุณหมอที่ทำศัลยกรรมจมูกให้กับพิมพ์มาก่อนหน้านี้นะคะ
ครับผม
ทีนี้วันนี้เราก็มีโปรเจกต์ร่วมกันค่ะคุณหมอ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเราจะมาพูดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่หลายๆคนต้องสนใจแน่ๆ เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรม เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามต่างๆที่หาไม่ได้ที่
ครับผม
channel อื่น มีเฉพาะที่ channel ของเราเท่านั้นนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ต้องตามป้าพิมพ์เท่านั้นนะครับ เพราะมีครบที่สุดแล้วแน่
ค่ะ ก็อยากจะให้คุณหมอช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็พูดเกี่ยวกับคลินิกนิดนึงว่ามี service อะไรยังไงบ้างค่ะ
ได้ครับเอ่อชื่อกลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับเอ่อจบมาจากเอ่อคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ หลายๆท่านที่เป็นแฟนคลับของป้าพิมพ์อาจจะยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำนะครับเนาะ แล้วก็เรียนสารตกแต่งเฉพาะทางมาจบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็ทำผ่าตัดในวงการศัลยกรรมตกแต่งมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ทำคลินิกจริงๆจังๆประมาณสักสิบปีนะครับ กว่านิดหน่อยนะฮะ แล้วก็มาตั้งหลักที่เอกมัยในประมาณสักสองปีนี้นะครับ มีโอกาสได้รู้จักป้าพิมพ์นะครับ ในช่วงไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ ส่วนนาที่คลินิกที่ ดี ไอ เค Beauty Clinic เนี่ย ขอบข่ายหลักๆ หลักของเราเลยครับ ก็คือเรื่องของศัลยกรรมตกแต่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการดูแลผิวพรรณ skin care ก็จะมีคุณหมอทางด้านผิวพรรณช่วยดูแล รวมกระทั่งไปถึง anti aging นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ topic วันนี้ที่ได้คุยกับป้าพิมพ์นะครับเนาะคร่าวๆคือเราคงไม่ได้คุยเรื่องศัลยกรรมอย่างเดียว
ค่ะ
วันนี้เราคง overview ทั้งหมด หมายถึงว่าพูดถึงหัวข้อกว้างๆ
ค่ะ
โดยกว้างๆนะครับ คงมีทั้งศัลยกรรม
ค่ะ
เรื่องของสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการใช้อาหารเสริม การใช้
อืม
อาหารดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็อาจจะติดเรื่องการออกกำลังกายด้วยนิดหน่อย
ได้เลย
อะไรประมาณนี้ น่าจะเป็น lifestyle มากกว่านะป้าพิมพ์เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็วันนี้เรียกว่าพิมพ์มาเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ คือจดตามคุณหมอพูดเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็น overview เท่านั้นนะคะ ให้ได้ทราบกันว่าเราจะ cover เนื้อหาอะไรกันบ้าง แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ สามารถติดตามวิดีโอที่อยู่ใน playlist นี้นะคะ เพื่อจะติดตามไปค่ะว่ามีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นบ้างในวันนี้ที่เราจะถ่ายทำกัน แล้วก็หลังจากนี้อีกด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้มีเฉพาะคุณหมอกลวัฒน์ท่านเดียว อาจจะมีคุณหมอท่านอื่นๆนะคะ ที่เรียกว่าเฉพาะทางเฉพาะสาขานะคะ มาพูดให้เราฟังในเรื่องที่คุณสนใจกันค่ะ เอาละค่ะ สำหรับในวิดีโอนี้นะคะ เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มกันก่อน แล้วเดี๋ยวในวิดีโอหน้าเรามาลงเนื้อหากันเลยค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้พิมพ์กับคุณหมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ